สวัสดีค่ะ พวกเราทั้ง 3 คนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การเปรียบเทียบปริมาณเชื้อแบคทีเรียบนหน้ากากอนามัย ที่ผ่านการใช้ด้วยพฤติกรรมที่แตกต่างกัน โดยจะประกอบไปด้วยคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ นายสว่างพงษ์ตันติวัฒนารมณ์ นางสาวเมธินินชินวงศ์ และดิฉัน นางสาวณัฐการเพชรพันธ์ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ หน้ากากอนามัยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตประจำวันของเราในการรับมือกับโรคโควิด-19 ค่ะ ซึ่งโรคโควิด-19 นะคะ ได้แพร่ระบาดที่ประเทศจีนตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2562 ซึ่งการระบาดของโรคนี้นะคะ สามารถระบาดได้อย่างรวดเร็ว และในวันที่ 11 มีนา พุทธศักราช 2563 องค์กรอนามัยโลกได้ประกาศการระบาดทั่วโลกของโรคโควิด-19 เนื่องด้วยเชื้อโรคตัวนี้นะคะ สามารถแพร่ได้ทางอากาศค่ะ หน้ากากอนามัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ทำให้คณะผู้จัดทำมีความสนใจในประเด็นเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยค่ะ จะมีการตั้งข้อสงสัยว่าหน้ากากอนามัยที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ย และก็ใช้ในรูปแบบพฤติกรรมที่ต่างกัน จะมีการสะสมของเชื้อแบคทีเรียมากน้อยแตกต่างกันยังไงค่ะ จึงศึกษารวบรวมข้อมูล และก็นำมาทดลองเพื่อเปรียบเทียบจำนวนเชื้อแบคทีเรียของหน้ากากอนามัย ตามพฤติกรรมที่กำหนดไว้ในตัวแปรต้นค่ะ โครงงานนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาเปรียบเทียบปริมาณเชื้อแบคทีเรียบนหน้ากากอนามัยที่ผ่านการใช้ที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีตัวแปรในการศึกษา 3 ตัวแปรด้วยกันค่ะ คือตัวแปรต้น ตัวแปรต้นจะเป็นหน้ากากอนามัยที่ผ่านการใช้งานในรูปแบบต่างๆ แต่เรามีการยกมาแค่4ตัวอย่างดังนี้ค่ะ พฤติกรรมการสวมไว้ใต้คาง พฤติกรรมการใส่สายคล้องคอไว้ พฤติกรรมการเก็บไว้ในกระเป๋า และการเก็บหน้ากากอนามัยไว้ในซองพลาสติกค่ะ ส่วนตัวแปรตามนะคะ ก็คือปริมาณแบคทีเรียที่เกิดขึ้นบนหน้ากากอนามัยตัวอย่างนั่นเองค่ะ ตัวแปรสุดท้ายก็จะเป็นตัวแปรควบคุมค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องควบคุมเลยนะคะ ก็คือยี่ห้อของหน้ากากอนามัย ระยะเวลาในการทดลอง สถานที่ที่ใช้ในการทดลอง และก็สภาพแวดล้อมขณะเก็บตัวอย่างการทดลองค่ะ สมมุติฐานของการทดลองนี้นะคะ เราได้คาดไว้ว่าหน้ากากอนามัยที่เรานำไปคล้องคอ จะมีปริมาณการสะสมของเชื้อแบคทีเรียมากที่สุด แต่หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในซองพลาสติกนั้นจะมีปริมาณการสะสมของเชื้อแบคทีเรียน้อยที่สุดค่ะ โครงงานนี้นะคะ เรามีระยะเวลาในการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึง 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 โดยจะศึกษาปริมาณเชื้อแบคทีเรียที่พบบนหน้ากากอนามัย และเราจะนับเฉพาะโคโลนีที่มีรูปร่างแบบคอกซี่ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ ก็คือการที่เราจะได้ศึกษาอุปกรณ์และก็วิธีการในการเพาะเชื้อแบคทีเรียด้วยวิธีการเพาะ plate ค่ะ การที่เราจะได้ศึกษาเตรียมอาหารในการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียค่ะ ได้ฝึกการทำ dilution ในการเจือจางตัวอย่างเพื่อตรวจสอบนับเชื้อแบคทีเรียค่ะ ได้ฝึกทักษะในการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การออกแบบ การวางแผนปฏิบัติงาน และการคิดวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ นอกจากนี้ก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้หน้ากากอนามัยในชีวิตประจำวันของทั้งตัวผู้ทดลองเอง และก็ผู้ที่ได้รับข้อมูลที่ผู้ทดลองต้องการที่จะนำเสนอค่ะ และก็เราก็จะได้ประสบการณ์ที่ได้จากการทดลอง และก็ระบบการทำงานเป็นกลุ่มไปใช้ในการศึกษาในระดับที่สูงๆขึ้นไปค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ สารเคมี และวิธีการทดลอง สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองในครั้งนี้ประกอบไปด้วย จานเพาะเชื้อ 30 จาน หลอดทดลอง 30 หลอด ไมโครปิเปต บีกเกอร์ 500 มิลลิลิตร 2 บีกเกอร์ บีกเกอร์ 1,000 มิลลิลิตร 2 บีกเกอร์ ตะเกียงแอลกอฮอล์ 3 ตะเกียง เทอร์โมมิเตอร์ 2 แท่ง กระบอกตวง 10 มิลลิลิตร 5 อัน กระบอกตวงขนาด 50 มิลลิลิตร 5 อัน กรรไกรและที่คีบ 5 ชุด จานรองหน้ากากอนามัย 5 จาน ตะแกรงหลอดทดลอง 6 อัน แท่งแก้ว 10 แท่ง และฟอยล์ 1 กล่องค่ะ สารเคมีที่ใช้ 1. แอลกอฮอล์ 70% 2,000 มิลลิลิตร 2. น้ำกลั่นสเตอไรล์ 2,000 มิลลิลิตร และ 3. อาหารเลี้ยงเชื้อ Tryptic Soy Agar ค่ะ วิธีการทดลองจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลัก ขั้นตอนแรกคือการเตรียมอุปกรณ์และอาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอาหารที่ใช้ในการทดลองในครั้งนี้คือ Tryptic Soy Agar ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรีย โดยการเจือจางเชื้อแบคทีเรียและทำการเพาะเลี้ยงเชื้อแบบ pour plate และขั้นตอนที่ 3 คือการนับจำนวนแบคทีเรียค่ะ การทดลองขั้นตอนแรกนะคะ จะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ที่ต้องใช้ แล้วก็เตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียค่ะ วิธีการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียคือ 1. ชั่ง Tryptic Soy Agar ปริมาณ 40 กรัม และเติมในน้ำกลั่น 1,000 มิลลิลิตร 2. นำอาหารที่ได้ไปเข้าสู่วิธีการทำให้ปลอดเชื้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือเตรียมอุปกรณ์ในการเจือจางตัวอย่างเชื้อเป็นลำดับครั้งละ 10 เท่าจนถึง 10 ยกกำลังลบ 4 โดยชุดการทดลองแรกคือหน้ากากอนามัยที่สวมใต้คาง ชุดการทดลองที่ 2 คือหน้ากากอนามัยที่คล้องคอ ชุดการทดลองที่ 3 คือหน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในกระเป๋า ชุดการทดลองที่ 4 คือหน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในซองพลาสติก และชุดการทดลองที่ 5 คือหน้ากากอนามัยใหม่ค่ะ หลังจากที่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการทำ dilution ครบแล้ว จะทำการเจือจางเชื้อแบคทีเรีย โดยเติมน้ำกลั่นในแต่ละหลอดทดลอง โดยหลอดแรกมีปริมาณ 10 มิลลิลิตร และหลอดถัดไปมีปริมาณหลอดละ 9 มิลลิลิตร ตัดชิ้นส่วนของหน้ากากอนามัยขนาด 30 x 30 เซนติเมตร ในส่วนตรงกลางด้านบนสุดของหน้ากากอนามัย ใส่ไว้ในหลอดทดลองและพักทิ้งไว้ 15 นาที จากนั้นทำการ dilution โดยเจือจางเชื้อแบคทีเรียลงครั้งละ 10 เท่าจนถึง 10 ยกกำลังลบ 4 และใช้ฟอยล์ปิดปากหลอดทดลองไว้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปคือการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรีย โดยทำการดูดสารละลายแบคทีเรียที่ได้จากการเจือจางเชื้อปริมาณ 1 มิลลิลิตร หยดลงตรงกลางจานเพาะเชื้อ แล้วเทอาหารเลี้ยงเชื้อที่เตรียมไว้ตามไป 25 มิลลิลิตร และพักทิ้งไว้ 15 นาที หลังจากนั้นทำการกลับด้านจานเพาะเชื้อก่อนนำไปบ่มเป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้ว จะทำการนับจำนวนโคโลนีของเชื้อแบคทีเรียบนจานเพาะเชื้อ แล้วรายงานผลเป็น Colony Forming หรือ CFU ต่อมิลลิลิตร โดยใช้สูตร CFU ต่อมิลลิลิตร หรือ CFU ต่อกรัม เท่ากับค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีที่นับได้ต่อจานอาหาร ต่อระดับความเจือจาง คูณปริมาตรอาหารที่ดูดมาค่ะ
ผลการทดลอง หัวข้อชุดการทดลองตัวแปรต้น ประกอบด้วย หน้ากากอนามัยที่สวมใต้คาง หน้ากากอนามัยที่คล้องคอ หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในกระเป๋า หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในซองพลาสติก และหน้ากากอนามัยใหม่ หัวข้อระดับความเข้มข้น ประกอบด้วย 10 ยกกำลัง 1 และ 10 ยกกำลังลบ 1 ได้ผลการทดลองดังรูปครับ ชุดการทดลองตัวแปรต้น หน้ากากอนามัยที่สวมใต้คาง มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีในแต่ละจาน ในระดับความเข้มข้น 10 และในระดับความเข้มข้น 10 ยกกำลังลบ 1 เป็น 0.02 และ 0 และ 4.8 CFU ต่อมิลลิลิตร ตามลำดับ มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีเป็น 2.41 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่คล้องคอ มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีในแต่ละจาน ในระดับความเข้มข้น 10 ยกกำลัง 1 และ 10 ยกกำลังลบ 1 เป็น 0.04 และ 6 CFU ต่อมิลลิลิตร ตามลำดับ มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีเป็น 3.02 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในกระเป๋า มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีในแต่ละจานในระดับความเข้มข้น 10 ยกกำลังลบ 1 และ 10 ยกกำลังลบ 1 เป็น 0.04 และ 1.6 CFU ต่อมิลลิลิตร ตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีเป็น 0.82 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในซองพลาสติก มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีในแต่ละจาน ในระดับความเข้มข้น 10 ยกกำลัง 1 และ 10 ยกกำลังลบ 1 เป็น 0.024 และ 5.2 CFU ต่อมิลลิลิตร ตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีเป็น 2.61 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยใหม่ มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีในแต่ละจาน ในระดับความเข้มข้น 10 ยกกำลัง 1 และ 10 ยกกำลังลบ 1 เป็น 0.036 และ 5.2 CFU ต่อมิลลิลิตร ตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีเป็น 2.62 CFU ต่อมิลลิลิตร จากตารางผลการทดลองข้างต้นสรุปและอธิบายผลการทดลองได้ว่า หน้ากากอนามัยที่คล้องคอ มีค่าเฉลี่ยของจำนวนโคโลนีเป็น 3.02 CFU ต่อมิลลิลิตร ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่มากที่สุด รองลงมาหน้ากากอนามัยใหม่ 2.62 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในซองพลาสติก 2.61 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่สวมไว้ใต้คาง 2.41 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในกระเป๋า 0.82 CFU ต่อมิลลิลิตร หน้ากากอนามัยที่คล้องคอ มีการสะสมเชื้อแบคทีเรียถึง 3.02 CFU ต่อมิลลิลิตร เนื่องจากการเคลื่อนไหวร่างกายขณะสวมใส่ใช้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ทำให้เชื้อแบคทีเรียที่ปะปนอยู่ในอากาศสะสมบนตัวอย่างหน้ากาก ดังที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข 2563 ได้ระบุว่าหน้ากากอนามัยนอกจากมีความสามารถในการป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคแล้ว ยังมีความสามารถในการดักจับอนุภาคขนาดเล็กอีกด้วย จึงทำให้หน้ากากอนามัยที่คล้องคอและสัมผัสกับอากาศนั้นจะมีการดักจับอนุภาคและเชื้อต่างๆในอากาศได้ดี หน้ากากอนามัยที่ใส่ไว้ในกระเป๋า มีการสะสมของแบคทีเรียน้อยที่สุด เป็น 0.82 CFU ต่อมิลลิลิตร เนื่องจากการใส่ไว้ในกระเป๋าซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมระบบปิด ทำให้ตัวอย่างสัมผัสกับอากาศภายนอกได้น้อย นอกจากนี้วารสารมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2562 ได้อธิบายไว้ว่ากระเป๋าผ้าส่วนใหญ่จะมีสารเคลือบและมีสมบัติความไม่ชอบน้ำ ซึ่งสามารถทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียได้ หน้ากากอนามัยตัวอย่างจึงมีการสะสมของเชื้อแบคทีเรียน้อยกว่าตัวอย่างอื่นๆข้างต้น ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ